สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์รถไฟไทยนะฮะ เดี๋ยวจะพาเดินดูบริเวณ สถานีรถไฟ หัวลำโพงนะฮะ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะครับคือด้านหน้าหัวลำโพงนะฮะ ตรงที่เราอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็น สถานีหลักเลยนะครับของรถไฟไทย เป็นความคลาสสิกนะเป็นพิพิธภัณฑ์รถไฟไทยนะฮะตอนนี้เขาได้ทำเป็น museum นะฮะพิพิธภัณฑ์รถไฟไทยนะฮะตอนนี้ หลักๆก็คืออยู่ที่ บางซื่อนะครับผม เดี๋ยวไงเดินเข้าไปดูบริเวณด้านในนะครับป้ายที่เราเห็นตรงนี้คือป้ายแสนสุขนะฮะ เป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะของรถไฟไทย ตรงนี้ก็คือป้ายที่เป็นภาษาอังกฤษ บางกอก Station นะฮะสถานีรถไฟกรุงเทพ ข้างหน้าที่เราเห็นก็รถไฟแผ่นดินนะฮะ Station Railway นะ ตรงที่เราอยู่ตรงนี้ก็จะคงความคลาสสิกนะ ตอนนี้ทางเข้าตรงนี้ก็จะได้ปิดทำการแล้วนะครับก็ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ สถานีรถไฟหลักก็อยู่ที่ สถานีบางซื่อนะครับผม ทางความงดงามนะ เป็นสถาปัตย์เป็น ของดั้งเดิมของสถานีหัวลำโพงนะฮะตรงนี้ที่เราอยู่นะ สถานที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าสามประตูนะฮะเมื่อก่อน ตอนนี้สถานีรถไฟหลักก็อยู่ที่ สถานีกลางบางซื่อนะครับ หรือที่เขาเรียก สถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปบริเวณด้านในสถานีรถไฟนะฮะไปดูความเปลี่ยนแปลงความสวยงามนะครับ ขณะนี้เราอยู่ บริเวณห้องโถงนะของ หัวลำโพงนะครับ ตรงข้างหน้าตอนนี้นะฮะที่เรา ข้างหน้าที่เราเห็นตอนนี้คือทางเข้านะฮะ มันเป็นทางขึ้นมาจาก MRT นะครับแล้วก็เข้ามาตรงด้านหัวลำโพงแล้วก็แพนมาด้านซ้ายมือนะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงสำหรับรอ ขึ้นรถไฟนะฮะ ถ้ายังไม่มีการซื้อตั๋วหรือว่ามารอรับญาติก็จะมารอกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาขึ้นไปชมบริเวณด้านบนนะครับ ข้างบนเลย ก็ทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ตรงนี้น่าจะทำเป็น มิวเซียมนะ ข้างหน้าที่เราเห็นตอนนี้ก็คือแผนผังสถานีกรุงเทพนะ แผนผังก็จะประมาณนะครับ ทางไปห้องน้ำห้องโถงหัวลำโพงที่เราฝากสัมภาระตำรวจรถไฟอะไรประมาณนี้นะครับผม พอรายละเอียดก็ตามป้ายที่เราเห็นนะเดี๋ยวยังไงขึ้นไปชมบริเวณด้านบนนะ ตรงนี้ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีเก้าอี้นั่งนะครับตรงนี้ ที่เป็นสถานีหลักก็เป็นสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ตรงที่เรายืนอยู่นั้นตรงนี้ก็จะเป็น ร้าน กาแฟนะคาเฟ่อเมซอนนะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือ ได้ปิดทำการไปนะฮะ ก็ยังมีพนักงานที่ยังอยู่ในร้านนะคอยเก็บกวาด ข้างหน้าเราตอนนี้น่าจะมีการจัดงานอะไรสักอย่างเร็วๆนี้นะครับเพราะมีการตั้งโต๊ะ จัดความระเบียบอยู่นะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาไปด้านฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่คือเสน่ห์ของสถานีรถไฟ นะครับ ที่เป็นสถานีไฟหลักๆเมื่อก่อนนะครับเขาจะเรียกสถานีไฟตรงนี้ว่าหัวลำโพงนะฮะยังความเป็นเอกลักษณ์ ความเก่า ยังมีเสน่ห์มนต์ขลังอยู่นะฮะ โอเคเดี๋ยวยังไงจะพาไปฝั่งตรงข้ามนะฮะ ข้างหน้าที่เราเห็นตอนนี้นะครับก็จะเป็นช่องจำหน่ายตั๋วเก่านะฮะ ticket แต่ก็มีการปรับปรุงมีการปิดนะแล้วก็ได้ทำการเอารูปภาพเก่าทำเป็น museum นะคงไว้ แต่ก็จะได้เปิด ช่องเพื่อจำหน่ายตั๋วใหม่นะฮะอยู่ตรง ฝั่งซ้ายมือเรานะครับ ที่มองเห็นณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมขึ้นฝั่งตรงข้างแล้วจะพาไปชมบริเวณด้านในนะครับ ตรงที่เราเห็นตอนนี้ก็คือห้องโถงของสถานีรถไฟหัวลำโพงนะฮะ เมื่อก่อนนะฮะ สำหรับแอดมินเคยได้มาขึ้น รถไฟตรงนี้ประจำนะฮะ ก็ชอบการเดินทางด้วยรถไฟเพราะยังมีคงความเสน่ห์ไว้นะฮะ ตรงไหนที่มีรถไฟแอดมินก็จะไปเรื่อยๆนะฮะ ข้างหน้าเราตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่จำหน่ายตั๋วนะฮะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเดินบริเวณด้านบนที่เรามองเห็นณตอนนี้นะครับ ข้างหน้าที่เราเห็นตอนนี้นะครับก็จะเป็นรูปภาพเก่า เอกลักษณ์ของสถานีรถไฟหัวลำโพงเก่าเมื่อนะครับโดยมองดูคร่าวๆนะฮะน่าจะประมาณ10 ปี 20 ปีประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตรงที่เราเห็นตอนนี้ก็จะเป็นภาพมุมกว้างนะฮะ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปดูมุมสูงของสถานีรถไฟหัวลำโพง แต่จะเป็นในโซนห้องโถงนะครับ ข้างหน้าที่เราเห็นตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับดื่มกาแฟของแบรนด์ Black Canyon Coffee นะฮะ แต่ตอนนี้ได้ปิดทำการไปเรียบร้อยนะครับ น่าจะมีเวลาปิดเปิดนะครับ ข้างหน้าเราตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนกลางของ ห้องโถงสถานีรถไฟ หัวลำโพงนะฮะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ ตรงนี้จะ คึกคักคาค่ำไปด้วยผู้โดยสารนะครับ เพราะจะมีการเดินทางนะครับ เส้นเหนืออีสานใต้ออกตกอยู่ในตรงนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ ก็จะมีวิ่งอยู่บางสายนะตรงนี้ แต่ถ้าเป็นหลักๆนะครับ ก็อยู่ที่ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ อยู่ที่บางซื่อ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปดูโซนข้างล่างนะฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงไปนี้เราเข้าไปดูตรงที่รถไฟวิ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงจะพาเข้าไปชมบริเวณ ตรงที่มีหัวรถจักรวิ่งนะครับ พาเดินบนนะฮะ ตรง ห้องโถงหัวรถไฟนะครับ ดูความสวยงามและคลาสสิกนะฮะ ข้างหน้าเราตอนนี้ก็คือพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตน มหาธาตุวรมหาวิหารนะฮะ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตรงนี้จะมีเวลาปิดเปิดนะฮะจริงๆประตูนี้จะต้องเปิดนะฮะแต่นี่คือปิดเปิด 6 โมงเช้า 6 โมงเย็นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปชมบริเวณด้านในนะครับเจอกัน ตรงป้ายเลยนะครับข้างหน้าตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ป้ายสถานีรถไฟกรุงเทพ หัวลำโพงนะฮะ ก่อสร้างเมื่อพ.ศ. 2453 นะครับเปิดใช้บริการเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2459 นะฮะ และได้มีการปรับปรุงพัฒนานะครับใหม่เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม พ.ศ. 2541 นะฮะตรงนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินไป ด้านในนะครับ ข้างหน้าเราตอนนี้คือ จุดเช็คอินนะครับ สวัสดีม้าเหล็กนะ เพราะจริงๆแล้วส่วนมากแอดมินนะครับที่พูดประจำก็จะใช้คำว่าม้าเหล็กก็คือ รถหัวรถไฟบ้านเรานี่เองนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะไปชม มิวเซียมนะครับหัวรถจักรข้างหน้าเราที่เห็นตอนนี้นะครับก็จะเป็นหัวรถจักรไอ้น้ำนะครับ ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์สวยงามนะครับผม ตอนนี้เลยนะครับ รถจักรไอ้น้ำนะครับผม โอเค เดี๋ยวยังไงเรา เดินดูรอบๆนะครับ จริงๆก็จะเป็นหัวรถจักรที่มีการเปิดใช้งานจริงนะครับแล้วก็ได้ทำการปลดระวางนะฮะ แล้วก็มาทำการซ่อมแซมนะครับบูรณะ เพื่อที่จะทำเป็นพิพิธภัณฑ์รถไฟไทยนะฮะ แต่จริงๆแล้วนะครับหัวรถจักรที่เราเห็นอยู่เนี่ย ยังใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ก็จะมีการใช้งาน ในช่วง เทศกาลที่เป็นอะไรที่สำคัญนะฮะ แต่จะไม่ได้วิ่งแบบระยะ ไกลๆนะครับ ข้างหน้าที่เราเห็นตรงนี้ก็คือจุดเช็คอินนะครับ ป้ายกรุงเทพนะครับผม ก็จะมีหัวรถจักรไอ้น้ำรฟท.อยู่หลายหัวจักรนะครับ หัวรถจักรพวกนี้ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ป้ายที่เราเห็นตอนนี้ก็คือ SRT Big Region นะ ก็ยังคงความสวยงามเอกลักษณ์นะฮะ ได้ทำการปรับปรุง เก็บไว้เพื่อที่จะให้ลูกหลาน ได้ชมกันว่าหัวรถจักรที่ใช้เมื่อก่อนจะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าที่เราเห็นตรงนี้ก็คือป้าย Hall of Fame นะฮะของสถานีรถไฟ หรือหัวรถไฟต่างๆนะครับ ข้างหน้าที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเป็นป้ายนะเอกลักษณ์ของสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ ยังคงความเป็นเสน่ห์นะฮะคลาสสิกของหัวรถไฟเก่าอยู่ แต่ถ้ามีการ สัญจรนะครับระยะทางไกลส่วนมากก็จะไปขึ้นที่สถานีกลางบางซื่อนะหรือ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
โปรดทราบผู้โดยสารที่มารอรับญาติมิตรของท่านเดินทางมากับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 262 จากสวนสนประติพัฒน์เข้าไปรอรับได้ในชานชาลาที่ 9 ครับ อีกสักครู่ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 262 จากสวนสนประติพัฒน์จะเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่ 9 ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับได้มีโอกาส มาที่หัวลำโพงนะก็เลยมานั่งชม ขบวนรถที่มีการ เข้าสถานีออกสถานีนะฮะคิดถึงช่วงวันเวลาเก่าๆที่เราเคยใช้บริการนะฮะรถไฟไทยที่หัวลำโพงนะครับ ขบวนที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็ได้มีการ เปลี่ยนป้ายเพื่อที่จะ เดินทางกรุงเทพลพบุรีนะฮะ ขณะนี้เราได้เดินทางออกมาจากสถานีรถไฟหัวลำโพงแล้วนะครับ ข้างหน้าเราตอนนี้ก็คือทางที่จะไปรถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู บริเวณด้านนอกที่เรามารอรถออกจากสถานีรถไฟเพื่อที่จะเดินทางกลับนะ ข้างหน้าเราที่เห็นตรงนี้ก็คือตรงที่เราเดินออกมานะครับ ตอนนี้เราก็ได้ออกมาจาก หัวลำโพงนะและยืนอยู่ที่หน้า สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินหัวลำโพงนะครับ ข้างหน้าที่เราเห็นตรงนี้ก็คือ บันไดเลื่อนที่จะลงไปที่ รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ โอเคนะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ